World Business ธุรกิจรอบโลกวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็น Virtual นะครับต้องยอมรับนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันที่อาจจะมีขีดจำกัดในการที่จะทำกิจกรรมตามปกติได้นั้น มันมีข้อจำกัดไปซะหมดเลย ดังนั้นอะไรก็ตามครับที่เป็น Virtual จึงเป็นสิ่งที่เป็นเทรนด์ที่มาแรงพอสมควรกันด้วยนะครับดูง่ายๆเลยครับ Facebook เองล่าสุดก็เพิ่งได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทนะฮะจากเดิม Facebook ที่เราคุ้นเคยกันมาเป็น Meta ส่วนหนึ่งเพราะว่าจะมีเรื่องของเทคโนโลยี Metaverse นั้นเข้ามา ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมกะเทรนด์กันด้วย ทีนี้ไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างครับ ก็แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิดทำให้งานจัดเช่น งานจัดแสดงสินค้าก็ดี trade show ก็ดี exhibition ต่างๆ เหล่านี้ไม่สามารถที่จะจัดได้ แต่กระนั้นก็ตามแต่ครับ ก็ได้มีเทคโนโลยีซึ่งเป็น VR นี่แหละครับเข้ามาเติมเต็มกันด้วย โดยบริษัทญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Hikki ครับเขาได้มีการจัด trade show นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นงานแสดงสินค้าเสมือนจริงด้วยการใช้เทคโนโลยี VR โดยในครั้งนี้ Hikki เองนะครับถือว่าได้รับความสนใจจากบรรดา Exhibitor ก็คือบรรดาเจ้าของบริษัทต่างๆ ซึ่งณเวลานี้ไม่สามารถที่จะนำสินค้าโซลูชันบริการของตนเองเนี่ยเข้าไปแสดงสินค้าได้ตามปกตินั่นเอง ไปดูนะครับว่าบริษัทต่างๆที่ให้ความสนใจแล้วมาเป็น Exhibitor ในงาน VR ของทางด้าน Hikki นั้นประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง ก็จะมีบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ เช่น เอ็น ที ที Docomo Yamaha Motor รวมถึงการรถไฟญี่ปุ่นหรือว่า เจ อาร์ Rail นั่นเองนะครับ โดยที่ได้มีการเปิดแสดงรถไฟนะครับท่ามกลางเทคโนโลยีที่เป็น VR ก็คือเทคโนโลยีเสมือนจริงเข้าไปด้วยทำให้คนนั้นสามารถที่จะมีประสบการณ์ต่างๆ เพราะตอนนี้อาจจะไม่ได้นั่งรถไฟบ่อยนัก ซื้อตั๋วก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่าจะกระโดดเข้าไปนั่งในรถไฟนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ผ่านเทคโนโลยี VR ของ Hikki ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ได้บอกนะครับว่ากิจกรรมต่างๆณเวลานี้ไม่สามารถที่จะกระทำกันได้ ดังนั้นเรื่องของเทคโนโลยี VR จึงได้รับความนิยมกันมากพอสมควรสำหรับงาน Virtual Market ในครั้งนี้นะครับเขาก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สอง สัปดาห์ด้วยกัน ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมได้ฟรีกันเลยนะครับ เพียงแต่มีการใช้อุปกรณ์เช่นเรื่องของแว่น VR นี่แหละครับ รวมถึงการใช้แอปพลิเคชันนะครับ เกมโลกเสมือนของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่น VR Chat กันด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการให้บริการซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์พอลำพังแค่ไปดูใครๆก็สามารถทำได้ แต่การเข้าไปรับบริการนะครับผ่านการที่มี interaction หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับเทคโนโลยี VR ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับ Virtual Market ในครั้งนี้กันด้วย เช่นกรณีของ เจ อาร์ East ก็คืออยู่ที่ภูมิภาคตะวันออกนี่นะฮะ สามารถสร้างสถานีรถไฟเสมือนก็คืออากิฮาบาระกันได้ด้วย คนก็จะมีปฏิสัมพันธ์กันได้เสมือนจริงทีเดียว นอกจากนี้นะครับทำให้ผู้ให้การสนับสนุนนะครับบอกว่าโลก VR นี้ให้ประสบการณ์ที่เสมือนจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถือได้ว่าดีกว่าการขายสินค้าในรูปแบบเดิมๆ ผ่านโซเชียลมีเดียอื่นๆ เช่นกรณีขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน เช่น Instagram หรือว่า YouTube ซึ่งก่อนหน้านี้ถือได้ว่าเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยม แต่เจ้า VR นี้ถือว่าดึงดูดได้มากกว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มก่อนหน้านี้ ทางด้านของยาสุชิ ฟูนาโกชิ เป็น ซี อี โอ ของ Hikki บอกแบบนี้ครับว่า แต่ก่อนเองนี้เนี่ยนะครับ มีคนจำนวนมากเข้าไปรวมอยู่ใน VR ก็จริง แต่ว่าบรรดาบริษัทห้างร้านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เล็งเห็นนะครับถึงโอกาส ทีนี้พอมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เจ้าเทคโนโลยี VR เหล่านี้กลายเป็นกุญแจสำหรับการเปิดประตูบานใหม่ ในการที่ให้บริษัทเหล่านี้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ได้กับกลุ่มเป้าหมายของตัวพวกเขาเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเรามองกันไปแล้วเนี่ยจริงๆเทคโนโลยี VR เนี่ยเริ่มต้นเข้ามาได้รับความนิยมเนี่ยนานมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสาม กันเลยทีเดียว แต่ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับจะพบว่ามันมีอุปสรรคในการที่จะทำให้คนนั้นเข้าถึงเทคโนโลยี VR ส่วนหนึ่งเลยครับก็คือราคาของอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งถือได้ว่ามีราคาค่อนข้างแพงทีเดียวแม้จะเป็นตัวอุปกรณ์ก็ดีฮาร์ดแวร์ของ VR รวมถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะต้องมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับมีระบบประมวลผลที่มีราคาค่อนข้างแพง ยกตัวอย่างย้อนกลับไปในปี สองพันสาม เป็นต้นครับมีการเปิดตัวโลกเสมือนก็คือ VR ที่ใช้ชื่อว่า Second Life แต่ว่าไม่สามารถที่จะขยายความนิยมในวงกว้างกันได้ก็อุปสรรคก็เป็นเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆนั้นมีราคาแพง บริษัทหลายบริษัทเองก็เริ่มต้นเข้ามาทำลายกำแพงแห่งอุปสรรคเหล่านี้เช่นกรณีของ Facebook ครับมีการเปิดตัวแว่นตา VR อย่าง Oculus ซึ่งบอกว่ามีราคาที่เริ่มต้นเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วคนก็เริ่มต้นหลงไหลเพราะสามารถเข้าไปสู่โลก VR ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ทั้งนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าตัวที่เป็น Catalyst หรือว่าตัวเร่งปฏิกิริยาให้ VR ได้รับความนิยมมากขึ้นก็คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับคนที่แต่เดิมนั้นน่ะไม่เคยมีความสนใจตอนนี้อยู่บ้านมากขึ้นก็เลยจำเป็นต้องมีการใช้ VR มากขึ้นเช่นกรณีของ VR Chat ครับมียอดผู้ใช้งานเฉลี่ยในเดือนกันยายนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนหน้าและ สองจุดสี่ เท่าถ้าหากว่าไปเทียบกันกับเดือนเดียวกันของปี สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ก็เป็นไปตามข้อมูลของ Steam ซึ่งเป็นบริการจัดจำหน่ายวิดีโอเกมยอดนิยมต่างๆมากมายการเติบโตในครั้งนี้ครับแน่นอนว่ามันกระตุ้นความสนใจครับของบรรดานักลงทุนครับแล้วก็ได้มีการกระตุ้นนะครับความสนใจจากบริษัทอุตสาหกรรมต่างๆให้หาพื้นที่ในการเข้าไปลงทุนใน VR เพิ่มเติมขึ้นด้วยเช่นกรณีของ Facebook เองซึ่งกำลังมีการพัฒนา Horizon นะครับซึ่งเป็นโลกเสมือนจริงที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ด้วยอุปกรณ์ของเขาก็คือแว่นตา Oculus นั่นเองในขณะที่ Microsoft ก็ได้มีการสาธิตการใช้แว่นตา VR ครับสามารถทำให้พนักงานซึ่งอาจจะอยู่ห่างกันทำงานได้ใกล้ชิดกันในโลกเสมือนจริงแห่งนี้ด้วย รวมถึงบริษัทวิดีโอเกมอย่างเช่น Roblox แล้วก็ Epic Games ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมยอดนิยมอย่าง Fortnite ก็ได้มีการจัดคอนเสิร์ตดนตรีเสมือนจริงกันมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับฮิกกี้บอกนะครับบอกว่าเขาเองนั้นถือได้ว่ามีแต้มต่อนะครับเหนือกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่หลากหลายแห่งส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเขามีส่วนงานที่ทำหน้าที่ในการผลิตคอนเทนต์ซึ่งถือได้ว่าโดนใจคนที่เขามาใช้บริการ VR ของฮิกกี้ สังเกตได้นะครับในญี่ปุ่นเองมีคนจำนวนมากเลยที่สร้างแล้วก็มีการใช้อวตารซึ่งส่วนใหญ่ครับจะเป็นตัวละครอานิเมะเสมือนจริงเพื่อสามารถที่จะนำไปเล่นในเกมสตรีมมิ่งหรือการถ่ายทอดสดอื่นๆซึ่งหนึ่งในอวตารที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดก็คือคิสึนะ เอ ไอ ครับซึ่งบอกว่ามี follower ผู้ติดตามจำนวนเรือนล้านนะครับบน YouTube และก็ TikTok ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอของจีนนอกเหนือไปจากนี้นะครับยังมีบริษัทแพลตฟอร์มวิดีโอของจีนอย่าง Bilibili ทั้งนี้ครับ Hikki เองเริ่มต้นธุรกิจเมื่อสามปีที่แล้วก็คือปี สองพันสิบแปด นะครับจากชุมชนเล็กๆของแฟนอวตารรวมถึงคนที่ใช้งานที่ชื่อว่าไฟโอครับไฟโอคนนี้เป็นหนึ่งในผู้บริหารปัจจุบันของ Hikki นี่แหละครับผลงานของตัวเขาก่อนหน้านี้รวมถึงตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยถูกเปิดเผยมากมายนักนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยเขาประสบปัญหาทุกข์ทรมานจากโรคซึมเศร้ามาเป็นเวลายาวนานแต่ที่สุดเขามาเจอสิ่งที่เป็นความหวังใหม่ของเขาก็คือการเข้าไปเป็นอวตารในโลกเสมือนจริงนั่นเองโดยที่เขาสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นได้โดยที่ไม่ต้องเจอหน้าเจอตากันด้วยตัวเขาเองครับจึงใช้จุดนี้แหละครับเข้ามาเป็นจุดแข็งในการจัดกิจกรรมแบบ VR คือเสมือนจริงเพื่อแสดงอวตารสามมิตินะครับโดยทางด้านของฟูนาโกชิซึ่งก็เป็น ซี อี โอ ของ Hikki นะครับสนับสนุนแนวความคิดตรงนี้ของเขาใช้ประสบการณ์ในอุตสาหกรรมเกมรวมถึงการนำเสนอดึงดูดผู้สนับสนุนต่างๆเข้ามาอีกหลายรายนับตั้งแต่นั้นเลยทั้งนี้ครับชื่อเสียงของบริษัท Hikki ส่วนหนึ่งเลยได้รับการสนับสนุนจากการแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า Hikki เรียก Virtual Market แห่งนี้ว่าเป็นนิทรรศการเสมือนจริงที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็มีการแสดงการ์ตูนแสดงดนตรีมีการแสดงเรื่องของเกมอีกด้วยโดยฟูนาโกชิบอกว่าเขาได้มีการพูดคุยนะครับกับนักลงทุนเกี่ยวข้องกับการระดมทุนกันเอาไว้บ้างแล้วแต่ณเวลานี้ยังไม่ได้มีการตกลงกันอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นทางการนะครับขณะเดียวกันนะครับคู่แข่งก็ไม่ได้หยุดนิ่งเช่นเดียวกันอย่างเช่น Cluster ครับเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลโลกเสมือนจริงซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการสร้างโลกเสมือนจริงนะครับที่ชิบูย่าแล้วก็ฮาราจูกุในย่านโตเกียวขึ้นใหม่โดยบริษัทสตาร์ทอัพนี้ก็คือ Cluster บอกว่ามีคนที่เข้าชมงานนะครับชิบูย่าฮาโลวีนมากถึง สี่แสน คนเลยนะฮะเมื่อปีที่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นครับ Hikki เองถึงแม้ว่ากำลังเดินหน้าไปได้สวยแต่เขาก็ประสบกับความท้าทายเช่นเดียวกันนะครับก็คือการทำให้กิจกรรมเหล่านี้สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาใช้ พี ซี แล้วก็สมาร์ทโฟนโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการใช้ชุดหูฟัง VR ราคาแพงเหมือนอย่างปัจจุบันนี้ด้วยโดยบริษัทเองคาดหวังนะครับว่าการเดินเกมในครั้งนี้จะสามารถขยายการเข้าถึงได้ไกลกว่าผู้ที่ใช้ VR แต่เพียงอย่างเดียวแต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับในการที่จะทำให้คุณภาพคอนเทนต์ของพวกเขานั้นลดลงได้เช่นเดียวกันครับสำหรับคอนเทนต์บางประเภทนะครับที่สามารถที่จะเล่นได้ทั้งในและก็นอกจอ VR ถือเป็นส่วนสำคัญนะครับผู้ลงทุนรายหนึ่งที่เขาเน้นการลงทุนในอุตสาหกรรมเกมและความบันเทิงบอกแบบนี้ การเล่นได้แต่เพียงแค่โลกเสมือน คือแค่ในโลกของ VR โดยที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ในโลกแห่งความเป็นจริงออฟไลน์ได้ อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งขีดจำกัดก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งครับคนที่เขาเคยเห็นแบบนี้เขาก็อยากที่จะมีประสบการณ์จริงๆด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้อุปสรรคอีกประการหนึ่งครับคือเรื่องของการรวมการชำระเงินเข้ากับประสบการณ์ VR นั่นเอง ในปัจจุบันครับร้านค้าในโลกเสมือนจริงเนี่ยเขาสามารถที่จะดึงดูดนะครับคนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ได้ แต่ทีนี้ในเรื่องของประสบการณ์ในการที่จะทำธุรกรรม การทำ transaction ก็ยังคงจำเป็นที่จะต้องไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหนึ่งในเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆก็คือว่า หากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นจบสิ้นลงโดยสมบูรณ์แบบแล้ว สามารถเข้าไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างอดีตไปแล้ว ความนิยมของโลกเสมือนหรือ VR จะยังคงสามารถรักษาโมเมนตัมของเขาเอาไว้ได้หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องเฝ้ามองต่อไปว่าหลังการแพร่ระบาดโควิดแล้ว โลกของ VR จะยังน่าดึงดูดเหมือนปัจจุบันหรือไม่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ